สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel LoseEz ก็อย่างเช่นเคยนะครับผมวันนี้ครับมาอยู่ในเกม Free Fire ก็อย่างเช่นเคยนะครับก็วันนี้นะครับทุกคนครับเกม Free Fire นะครับมีโค้ดอัปเดตมาใหม่นั่นเองนะครับก็โค้ดนะครับเพิ่งอัปเดตมาล่าสุดเลยก็จะมีส่วนของโค้ด skin ปืนแบบถาวรครับผมแล้วก็โค้ดเพชรครับจำนวน 10,000 เพชรนั่นเองนะครับเหมือนต้นคลิปเลยนะครับผมแล้วก็จะมีส่วนของโค้ดท่าทางกันด้วยนะครับทั้งหมด3โค้ดนะครับผมถ้าใครอยากได้โค้ดนี้นะครับก่อนอื่นเลยกดไลค์คลิปนี้ให้พี่ก่อนเลยนะครับถ้าไม่กดไลค์ให้พี่พี่ก็ไม่แจกโค้ดนะครับผมนะครับกดไลค์เลยถ้าน้องกดไลค์แล้วเดี๋ยวเราไปแจกโค้ดกันนะครับแต่นะครับก่อนเราจะแจกโค้ดกันนะครับพี่ขอแจ้งกิจกรรมนิดนึงในคลิปนี้นะครับพี่มีการแจกเพชร 1,060 เพชรครับจำนวน10รางวัลนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีการแจกส่วนของเป็นแพ็กเกจครับก็จะเป็นส่วนของแพ็กเกจตัวละครนั่นเองนะครับจำนวน10แพ็กเกจนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของแพ็กเกจตัวละครอารุตัวนี้เลยนะครับจำนวน10แพ็กเกจนั่นเองนะครับก็จะได้รับทุกอย่างของตัวละครนี้เลยนะครับได้ทั้งชุดนะครับแล้วก็ตัวละครนั่นเองนะครับได้หมดเลยนะครับผมโอเคนะครับแล้วก็พี่จะมีการแจกในส่วนของเป็นแพ็กเกจตัวละครอีกตัวนึงครับก็เป็นในส่วนของครูนั่นเองครับนี่เลยนะฮะก็เป็นในส่วนของครูยอดนักสืบนั่นเองเนาะนะครับจำนวน3แพ็กเกจครับก็แจกจำนวน3แพ็กเกจราคา 1,900 1,199 ดินะครับสำหรับครูตัวนี้นะฮะจำนวน3แพ็กเกจนะครับผมก็ได้รับทุกอย่างเหมือนกันนะครับได้ทั้งชุดนะครับแล้วก็ตัวละครนั่นเองนะครับได้ครบเลยนะครับผมโอเคนะครับแล้วก็พี่มีการแจกในส่วนของเป็น skin ปืนครับเป็นแบบถาวรครับผม1กระบอกครับสามารถเลือกรับได้เลยนะครับอยากได้กระบอกไหนบอกพี่มานะครับพี่มีการสุ่มให้นะครับผมได้ทุกกระบอกเลยนะครับที่มีอยู่ในนี้นะครับไม่เป็นกระบอกใหม่นะครับแล้วกระบอกเก่าก็แล้วแต่นะครับได้หมดทุกกระบอกเลยเนาะนะครับโอเคนะครับแล้วก็พี่จะมีการจะส่งของขวัญครับให้น้องๆที่คอมเมนต์อยู่ในคลิปนี้เองครับใครคอมเมนต์อยู่ในคลิปนี้ก็รอรับของขวัญได้เลยพี่ทำการจะส่งไปให้นะครับผมได้ทุกอย่างเลยนะครับที่มีอยู่ในนี้นะครับ ไม่ว่าเป็นบัตรเปลี่ยนชื่อนะครับหรือว่าท่าทางนะครับหรือว่าเป็นชุดก็แล้วแต่นะครับได้หมดเลยเนาะนะครับโอเคนะฮะแล้วก็พี่จะมีกติกานะครับให้น้องๆร่วมสนุกกันทั้งหมด4ข้อครับกติกาข้อแรกครับกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นั่นเองครับแล้วก็กติกาข้อที่2กดติดตามกดกระดิ่งช่องของผมนั่นเองนะครับแล้วก็ข้อที่3ครับคอมเมนต์เหตุผลว่าทำไมถึงอยากได้นะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายคอมเมนต์ที่ Facebook แล้วก็ UID ของตัวเองเอาไว้นะครับง่ายๆแค่นี้เลยนะครับสำหรับกติกา4ข้อไม่ยากเลยนะครับผมโอเคนะครับถ้าอยากได้ของรางวัลกันก็อย่าลืมทำตามกติกาที่พี่บอกไปด้วยเนาะนะครับเดี๋ยวพี่พาไปดูโค้ดกันนะว่าโค้ดของเราวันนี้มีอะไรกันบ้างนะครับอย่างแรกนะครับเรามาเริ่มกันที่ในส่วนของ skin ปืนกันดีกว่านะครับ skin ปืนครับผมก็เป็นในส่วนของ AK มังกรนั่นเองนะครับเป็นในส่วนของ AK Evo เนาะกระบอกนี้เลยนะครับจำนวนนะฮะจำนวน14วันนั่นเองนะครับอันนี้จะไม่ได้ถาวรเนาะบวก damage 2แล้วระยะ1แล้วก็บวก magazine 1นั่นเองนะฮะก็สำหรับกระบอกนี้เนาะครับเป็น AK Unicorn Lake Lava นั่นเองนะครับนี่เลยนะฮะนะครับก็เป็น AK Evo ที่โคตรอภิมหา rare เลยนะครับก็ว่าได้เนาะนะครับแล้วก็จะมี2เป็น SCAR Evo เหมือนกันนะครับสำหรับ SCAR Evo นี้ก็14วันเหมือนกันครับเป็น2อากิเซทันนี้เลยบวก damage 1อัตรายิง2ลบ magazine 1นั่นเองนะฮะสำหรับกระบอกนี้นะฮะก็เป็น SCAR ที่ดีที่สุดนั่นเองนะฮะเป็น skin ปืนของ SCAR ที่ดีที่โคตรๆเลยนะนะฮะก็ประมาณนี้เนาะนะครับแล้วก็ท่าทางครับผมก็เป็นส่วนของท่าทางโคตรอภิมหา rare เลยนะครับเป็นในส่วนของท่าทางอันนี้เลยนะครับเป็นในส่วนของท่าทาง เขาเรียกว่าอะไรนะอันนี้เลยนะครับไอที่เต้นนะนี่เลยนะครับเต้นสั่นไปถึงทรวงนะฮะนี่เลยนะครับเป็นท่าทางที่ rare มากนะครับบอกก่อนเนาะก็จะมีสองเป็นท่าทางอันนี้เลยนะครับเป็นสองของท่าทาง I heart you อันนี้เนาะนะครับนี่นะฮะ ก็เป็นท่าทางที่แรเหมือนกันนะครับสำหรับอันนี้เนาะ และก็สำหรับทีเด็ดของเราเลยนะครับโค้ดเพชรครับจำนวน 10,000 เพชรครับผมสามารถเติมได้10 คนนั่นเองนะครับคนละ 1,000 เพชรเนาะนะครับโอเคนะครับถ้าอยากได้โค้ดกันเนี่ยฮะเดี๋ยวพี่จะบอกว่าโค้ดอยู่ตรงไหนก็รอดูคลิปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวตอนนี้พี่ขอพาไปอัปเดตเกมก่อนดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างนะฮะเดี๋ยวพี่จะไปเติมให้ดูกันด้วยเนาะสำหรับวันนี้นะครับโอเคนะครับโค้ดนะครับก็เดี๋ยวพี่จะบอกกันแล้วกันเนาะนะครับเดี๋ยวตอนนี้พาไปอัปเดตเกมก่อนกันแล้วกันว่ามีอะไรมาบ้างนะครับอย่างแรกที่อัปเดตเข้ามาก็คือจะเป็นในส่วนของเป็นภารกิจร่วมทีมตรงนี้เนาะอันนี้นะครับ มันมีเด็กคนหนึ่งนะเอาของพี่เนี่ยโอ้ไปใช้นะครับอ๋อไม่ดีเลยนะฮะไม่ดีนิสัยไม่ดีเลยนะแต่ไม่เป็นไรพี่ผิดเองนะฮะโอเคนะครับก็สามารถรับภารกิจตรงนี้แล้วก็เอาสามารถไปแลกของตรงนี้ได้เนาะนะครับ100 อันก็ได้รับในส่วนของศพเฟมิกซ์เก่าไปเลยนะครับผมนะครับก็โคตรเฟี้ยวนะครับบอกเลยแล้วก็ภารกิจทวงแค้นตรงนี้นะครับก็หมดไปแล้วนะฮะแล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวพี่ขอสุ่มก่อนก็แล้วกันพี่มี34 อันเนี่ยนะครับพี่สุ่มแค่10 อันพี่ก็ได้แล้ว ปึ๊บนี่เนี่ยบึ้มเข้าให้นี่นะเอ้ยได้รองเท้ากางเกงมานะครับ ปึ๊บ กดรับไป ปึ๊บบึ้ม นี่เอ้าแล้วชุดอ่ะอ๋อนี่ไงชุดทุกคนบึ้บมาเลยฮะชุดครับนี่ ได้มาแล้วครับสำหรับชุดยมทูตนั่นเองนะครับนี่เป็นเซตบิงเกอร์นั่นเองนะครับกดตกลงไปโอ้โหโคตรเฟี้ยวเลยครับทุกคนครับโอเคเดี๋ยวเราสุ่มอีก10 ครั้งครับ บึ๊บที่เผลอไปโอ้โหได้เป็นไม้เบสบอลนะครับผมโอเคนะครับโอ้โหนี่พุ่งพุ่งพุ่งอีก10 ครั้งครับ บึ๊บที่เผลอโอ้โห ปึ๊บ ไม่ไหวเลยนะครับอ่ะสั่งเว้ยปึ๊บ ปึ๊บ อะชื้อ อะชื้อโอ้โหเรียบร้อยครับหมดแล้วนะครับก็อันนี้สามารถไปเก็บได้ตาม map เนาะทุกคนครับนะครับก็อย่าลืมไปเก็บกันด้วยนะฮะแล้วก็สำหรับกิจกรรมหน้าเว็บตรงนี้ก็ยังอยู่นะครับเป็นในส่วนของวงล้อแห่งโชคชะตานั่นเองนะครับนี่เลยนะครับก็นี่พี่ก็สุ่มให้ดูแล้วนะครับสามารถไปดูคลิปเก่าของพี่ได้เมื่อวานเนาะนะครับแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเรามาอัปเดตเซิร์ฟต่างประเทศกันเหมือนเดิมเนาะว่ามีอะไรมาบ้างนะฮะนี่เลยนะครับก็ของรางวัลก็มีประมาณนี้ไม่ค่อยมีอะไรมากนะฮะทุกคนครับไม่ค่อยมีแบบของดีๆเนาะนะครับแต่พี่มีหมดแล้วเนาะในนี้นะครับทุกคนครับก็เลยไม่รู้จะเอาอะไรเนาะนะครับโอเคนะครับประมาณนี้แหละนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของเป็นชุดอีโวอันนี้นะครับมันไม่ชุดอีโวหรอกมันเป็น skin อีโวนี้อันนี้เดี๋ยวพี่ต้องสุ่มอีกอ่ะนะครับแต่พี่ต้องสุ่มอีกเพราะว่าพี่อยากได้จริงๆนะครับโอเคอันนี้พี่มี 23,000 เพชรนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาสุ่มกันดีกว่านะครับโอเคนะครับกดสุ่มไปนะครับนี่นะฮะ ใครโอ้โหมาชวนอะไรตอนนี้ทำคลิปอยู่ปึ๊บบึ๊บคอยที่เผลอไปโอ้ยไม่ได้หรอมันออกยากจังวะนะครับ ออกยากไม่ไหวเลยครับทุกคนครับ อึ๊บที่เอ้ยได้พิมพ์เขียว นี่เนี่ยได้พิมพ์เขียวมาหนึ่งอันนะครับนะครับอ๋ออีกทีนึงที่เผลอ อีกทีนึง ที่เผลอเฮ้ยพิมพ์เขียวพิมพ์เขียวนี่นะฮะเฮ้ย2 อันเลยเหรอ เฮ้ยทุกคนได้2 อันเลยนะครับนี่เฮ้ยได้แล้วได้แล้วเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วที่เผลอไป ตอนนี้พี่อยากได้พิมพ์เขียวแล้วพี่อยากได้แค่ลูกแก้วนะครับทุกคนครับอยากได้แค่ลูกแก้วนะครับตอนนี้เนาะ ปุ๊บโอ้โหโอ้โห โอ้โหลูกแก้วโอ้โหลูกแก้ว ลูกแก้วไม่มานะฮะทุกคนครับโอ้โหลูกแก้วไม่มาเลยอีกครั้งหนึ่งครับ ที่เผลอไป เฮ้ยลูกแก้วไม่มาเลยเหรอ เฮ้ยมันจะไม่ให้ผมเลยเหรอสำหรับลูกแก้วเนี่ยไอหินแปลงร่างอะทุกคน ไหน หินแปลงร่าง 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 เฮ้ย มันบอเมนแล้วนะทุกคนนะมันไม่ใช่แล้วฮะขอรับตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวเรามาสุ่มอันนี้ก็ดีสักครั้งหนึ่งดีกว่านะครับ10 ครั้งครับเฮ้ยกล่องทอง ได้อะไรได้อะไรอะได้อะไรอะ เฮ้ย เบิร์ดคามสีว่าวกันเลยทีเดียวเชียวนะครับทุกคนครับ โอ้ยไม่ไหวเลย ทำไมพี่เกลือขนาดนี้เอ้ยตอนนี้143แล้วอีกกล่องเดียวพี่ก็ได้แล้วแต่พี่จะไม่สุ่มแล้วนะสำหรับชุดอันนี้นะฮะพี่จะไม่สุ่มแล้วนะครับบอกก่อนนะฮะเพราะว่าตอนนี้พี่หมุนไปประมาณโอ้โหเป็น 200-300 ครั้งแล้วนะฮะโอเคนะครับเดี๋ยวเราสุ่มต่อครับสุ่มอันนี้กันต่อเนาะ ปุ๊บโอ้โห ลูกแก้ว ลูกแก้วมาหนึ่งแล้วทุกคนครับโอ้โหมา1ลูกครับตอนนี้หินแปลงร่างมา1ลูกแล้วเนาะนะครับตอนนี้มี5แล้วฮะหินแปลงร่าง5ลูกนะฮะนี่บวก damage ระยะลบแม่นยำแล้วก็อันนี้บวกอัตราการยิงลบความเร็ว reload ลบความ magazine แล้วก็เพิ่มความเร็ว reload อันนี้ก็ดีอยู่นะครับโอเคนะครับไป ยาวไปทุกคนยาวไปนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้โหลูกแก้ว ลูกแก้ว เฮ้ยลูกแก้วมา6ลูกแล้วทุกคน6ลูกแล้วลูก6ลูกแล้ว อีกลูกเดียวครับทุกคนครับอีกลูกเดียวอีกลูกเดียว ได้ไหม อุ้ย อาชื่อ อุ้ย โอ้โหไม่ได้ครับโอ้ย พี่เหนื่อยแล้วนะครับตอนนี้เหนื่อยแล้วนะทุกคนครับโอ้โหสุ่มอะไรไม่เคยได้ของดีๆเขาเลยนะครับเดี๋ยวขอดูกล่องตรงนี้ก่อนโอ้โหได้เยอะมากนะครับของในนี้นะฮะแล้วก็นี่ครับสำหรับชุดDeath Bringer ของเรานั่นเองครับเฮ้ยมันมีที่ตามันมีไฟด้วยฮะนะครับแล้วชุดผู้หญิงไม่มีเหรอ ชุดผู้หญิงมันต้องมีด้วยดินะครับนะฮะแต่น่าจะยังไม่เข้ามาโอเคทุกคนเดี๋ยวเราสุ่มอีกครับลูกแก้วครับสุ่มอีกครับฮึบ ไม่น่าได้นะพี่คิดว่า เฮ้ย โอ้ยได้พิมพ์เขียวเฮ้ย พิมพ์เขียว ได้พิมพ์เขียวฮะทุกคนครับ ลูกแก้วไม่ได้อ่ะโอ้ไม่ไหวเลยนะครับ ปึ๊บ โอ้โห โอ้ย โอ้ย โอ้ยพิมพ์เขียวอีกแล้วโอ้ยลูกแก้วเรียบร้อยทุกคนครับได้แล้วครับผมได้แล้วฮะได้ทั้งลูกแก้วได้ทั้งพิมพ์เขียวเลยนะครับรอบนี้โอเคนะครับหมดไปก็ตกประมาณ 3,000 เพชรครับพี่หมดกับ skin ปืนไอ้พวกเนี้ยหมดไปประมาณ10,000 เพชรแล้วนะครับสำหรับตอนนี้เนาะนะครับสำหรับ skin ปืนพวกนี้เนาะนะครับก็ประมาณ10,000 เพชรแหละนะครับโอเคเดี๋ยวเรากดแรกกันเลยดีกว่ากดแรกไปครับ7ลูกกับ3พิมพ์เขียวครับ3ลูกแก้วของเรานะครับหินแปลงร่างเนาะนี่นะครับผมได้แล้วนะครับสำหรับApocalypse นะครับนะนี่เลยนะครับอันนี้ Apocalypse Race นั่นเองนะครับนี่นะฮะเฟี้ยวปะล่ะเฟี้ยวปะล่ะบอกเลยโคตรเฟี้ยวนะฮะโคตรเฟี้ยวบอกเลยนะครับผมนี่นะกดตกลงไปนะครับผมนี่เดี๋ยวเราไปดูในครั้งนะก็เดี๋ยว คลิปหน้าเดี๋ยวเราค่อยมาต่อกันไอ้พวกอันนี้เนาะนะครับนะนะฮะอยากได้หมดแหละนะครับแต่ว่าก็เรื่อยๆนะครับเพราะมันมีอีก25วันเลยนะครับสำหรับตรงนี้เนาะนะครับสามารถสุ่มได้เรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเราดู skin ปืนกันนะลูกซองใช่ไหมลูกซองอ่ะมันอยู่ด้านบนนี่ว่านี่นะครับโอ้โห เป็น Apocalyptic เนี่ยฮะไอ้นี่เลยครับบอกอัตรายิง2ความเร็ว reload 1แล้วก็ลูก magazine 1นั่นเองนะครับสำหรับขบวนนี้แล้วก็อันนี้สีเขียวพี่มีแล้วนะครับโอเคนะครับก็ประมาณนี้แหละนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับแล้วก็สำหรับ item code ครับอยู่ด้านล่างคอมเมนต์เลยนะครับใต้คอมเมนต์ปักหมุดครับพี่ปักหมุดเรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมเอาไปเติมกันด้วยนะครับผมแล้วก็สำหรับโค้ดเพชรครับพี่ขึ้นไว้ในคลิปเนาะหาดูเองแล้วกันนะว่าอยู่ตรงไหนก็รอดูไปเรื่อยๆนะครับก็สำหรับคลิปนี้ครับบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับความเกลือของพี่ด้วยนะครับบ๊ายบายทุกคนรักทุกคนนะครับผมแล้วก็อย่าลืมไปเล่นกิจกรรมอันนี้ด้วยเนาะนะครับสำหรับกิจกรรมในส่วนของมันถึงศุกร์นั่นเองนี่เลยนะครับทุกคนครับนะครับก็รับกล่อง skin ปืนฟรีๆไปเลยนะฮะโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ครับบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบายปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บจุ๊บ เกลือ